อ๋อเมื่อกี้ก็เป็นแบบพลังของพี่เองนะเออจริงๆอ่ะหมัดนี้อ่ะมันเป็นหมัดของพี่นะแต่ จี เอ็ม อ่ะ พี่แบบให้แบบอนุญาตไงให้ จี เอ็ม เอามา ทำเป็นไอเทมทำเป็น อ่าเอฟเฟกต์ในเกมนี้นะจริงๆมันมันเป็นพลังของพี่เองไม่ใช่พลังของไซตามะนะมันเป็นพลังของพี่เองต้องขอบคุณพี่นะวันนี้พี่ก็จะมาเล่นพลังของตัวเองนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับใครครับ
แบม จี เอส ค่ะ
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับแอดแบมนะครับผมซึ่งวันนี้ พี่ก็จะมาใช้ความสามารถพิเศษของพี่ก็คือหมัดนี้อ่ะมันเป็นพลังของพี่เองที่พี่โชว์ไปเมื่อกี้วันนี้พี่ก็จะมาใช้ความสามารถของตัวเอง ซึ่ง จี เอ็ม ได้เอาเข้ามาอยู่ในเกมแล้วมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง อ่าพี่ก็จะมาแบบ เล่นแบบความสามารถพิเศษของพี่เองนะเมื่อกี้ที่น้องเห็นไปก็เป็นการใช้หมัดไฟของพี่นะ เอ้ยไม่เชิงหมัดไฟดิอันนี้มันน่าจะเป็นหมัดลม บวกกับอ่า น้ำแข็งนะประมาณนั้นนะ นี่ครับผมประมาณนี้นะโคตรผิว จี เอ็ม ได้เอาพลังของพี่นะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะไปทำเป็นหมัดนี้นะอืม ก็ทุกคนก็ต้องขอบคุณพี่นะ ที่แบบทำให้มีหมัดใหม่ขึ้นมามาแข่งกับหมัดไฟ ลุยเลย อ้าวล่วงหนึ่ง อ้าวล่วงหนึ่งครับผม เอาดิเอาดิ หัวเน้นๆเลยนะเมื่อกี้ ซ้ำไปเอายาก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน อุ้ย อ้าวล่วงซะแล้ว อีกตัวอยู่ไหนอะ อุ้ยอยู่ข้างหลัง เป้งอุ้ยยิงตัวนะไม่ไม่เฟียวนะ แต่ก็ตายเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาแนะนำเว็บเติมเพชรและสุ่มเพชรแบบคุ้มๆกันนะคะ นี่เลยค่ะเว็บ iPay เว็บนี้แหละที่พี่ใช้อยู่บ่อยๆ ทั้งเติมเกม เติมเงินในมือถือ เติมเพชรก็ง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติ สุ่มเพชรก็ได้แบบคุ้มๆ ซึ่งแล้วแต่ดวงของน้องๆกันด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาลองสุ่มเพชรดูว่าจะคุ้มหรือไม่ ไปลองดูกันเลย อันดับแรกต้องสมัครสมาชิกก่อน สมัครผ่านเฟซเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่พี่แนะนำเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติม point เข้าเว็บ มีให้เลือกทั้งผ่าน True Money True Wallet และธนาคาร แต่วันนี้จะเลือกผ่าน True Wallet นะคะ โอนเงินไปตามเบอร์ที่ปรากฏหน้าเว็บ เสร็จแล้วก็เอาเลขที่อ้างอิงมากรอก เลขอ้างอิงเนี่ยดูตรงสลิปเลยนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นย์หลังจากนั้นรอหนึ่งนาทีแล้วนำมากรอก point ก็จะขึ้นทันที น้องๆคนไหนสนใจจะลองสุ่มก็เชิญได้เลยนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาสุ่มเพชรฟรีไฟค่ะ กดไปที่สุ่มของรางวัลค่ะ และกดที่ Lucky Spin สุ่มเพชรฟรีไฟนำ ยู ไอ ดี มากรอก และกดเข้าสู่ระบบเพื่อไปสุ่มกันเลย ไปสุ่มกันเลยทุกคน จะได้อะไรนะ โอ้โห ครั้งแรกเกลือ ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งที่สอง มา ขอให้ได้เพชร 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 ทุกคนต้องได้เพชรรอบนี้ เฮ้ย หนึ่งพันห้าสิบสองเพชร เป็นไปได้ หลังจากนั้นรอแค่หนึ่งนาที เพชรก็จะเข้า ไอ ดี เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะทุกคน เว็บนี้คุ้มจริงๆค่ะทุกคน แนะนำเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการเติมเงินมือถือผ่านเว็บ iPay กันค่ะ กดไปที่เติมเงินมือถือ หลังจากนั้นเลือกเครือข่ายมือถือที่เราต้องการ กดเบอร์มือถือของเราเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมค่ะ กดยืนยันตัวตน และกดเติมเงินมือถือก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอไม่กี่นาทีเท่านั้น เงินก็จะเข้าที่มือถือของเราเลยค่ะ
หนึ่งศูนย์ครับผม อยู่แล้วนะ มันก็เป็นแบบที่ชนะไปมันก็เป็นเพราะพลังของหมัดพี่นะ อืม ที่แบบทำให้ทีมแบบเก่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเลย เกมนี้พี่ก็จะใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะ ระยะไกลหน่อย ยัง ยังไม่อยากใช้ซองสักเท่าไหร่ ฮึ โคตรเท่ เป็นไงล่ะ ไม่อยากจะเอาแบบ เอ่อ ความสามารถพิเศษอะไรของตัวเองมาเลยนะ แบบ เดี๋ยวมันโกงเกิน แล้วอยู่บนบ้านแอลนะ ไม่ใช่ละ โอ้ ใช่เลย บ้านแอล อยู่ตรงรั้ว หนึ่ง มันออกมาแล้ว โอ้โห โอเค ดาวหนึ่ง เพื่อนอยู่นี่ เปิดโดมแล้ววิ่ง เปิดทำไม เปิดโดมแล้ววิ่ง ดาวสอง พันยาก่อนละกัน สวย แอดแบมทำดีมาก มา อืม หัวสองไปดิ อ๋อ ไม่อยากจะโม้อะครับ อืม พอดีพี่ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ ไม่อยากจะโม้อะครับ มันอยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคา โอเค โอเค เล่นได้ เล่นได้ หนึ่งหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็น โอ้ thank you thank you bro thank you my darling มันอยู่บนหลังคานะระวัง พันยาแป๊บ อุ๊ย อื้อหือ ไม่ทันว่ะ ฮึม โอ้โห เราช่วยแอดแบมไม่ทันนะ แต่ก็ขอบคุณแอดแบมมากๆ ที่มาเชียวพี่นะ จริงๆพี่แบบไม่ต้องใช้ปืนก็ได้นะ ใช้แค่หมัดก็น่าจะชนะแล้วนะ แบบ ชิวๆอยู่แล้วอ่ะ เกมนี้อ่ะ มันอยู่ข้างบน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราไปกับดาริงนี่ก็ อืม โอ้โห ดูครับ เวลาชกมันมีเสียงวุบเหมือนลมด้วยนะ เสียงลมแบบวุบ วุบนี่ ปุ๊บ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 โอ้โหเฮ้ย หลัง
โอ้
โอเค ล่วง ทัน ทันอยู่ ทันอยู่ พันยาก่อนนะ ค่อยสู้ พันยาก่อน ค่อยสู้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวพี่เอง เดี๋ยวพี่เอง อุ๊ย ซอง สวยงาม เห็นไหม พี่ไม่ต้องซื้อ เขาเอามาเสิร์ฟถึงที่เอง เอาเฮ้ย เรียบร้อย เห็นไหมครับทุกคน มันก็เป็นเพราะพี่ ที่แบบนำสามศูนย์ เพราะอานุภาพหมัดของพี่นั่นเอง เกมสุดท้ายแล้วก็น่าจะชิลๆนะครับ อืม มันจะอื้ออะไรมากมายวะเนี่ย มา เกมสุดท้ายเราคงจะใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ซองนะ มาครับผม เกมสุดท้ายครับ หลังจากที่เรานำมา สามศูนย์ แล้วนะ ชิวๆแล้วครับผม เมื่อผมใช้ความสามารถของตัวเอง พลังพิเศษอะไรเงี้ย ดู เฮ้ย เวอร์เกินไปหรือเปล่า ไอ ที พี เอส เอ็กซ์ ทู เวอร์เกินไปหรือเปล่า หัวแดงเถือกเลยนะ เอ้า หัวอีกแล้วนะ เฮ้ย ไอ ดี พี เอส มันเวอร์เกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โห ตัวสุดท้ายแล้ว เฮ้ย
กลางบ้าน
นี่ไง ก็แบบ พี่เก่งไม่พอ พี่ก็เป็นคนที่จิตใจดี
อ๋อ
อุ้ย อุ้ย โอ้ย อือหือ กูนึกว่ากูมีไอ้วอล กูไม่มี เอออ๋อเมื่อกี้ที่พี่ตายคือพี่อยากให้ทีมของพี่นะ
มัน ไปแล้ว
แอดแบมนี่ได้โชว์ศักยภาพนะ ดูนะครับ แอดแบมเขาจะเก็บโชว์ คิวนี้คิวสุดท้าย ดู หนึ่งหนึ่งละ มากัน เขาน่าจะโดนวงก่อนนะ เขาน่าจะออกก่อนนะ ไม่ก็เขาก็ติดไอวอลของเราตายนะ เฮ้ย เขาน่าจะติดไอวอล เฮ้ย เขาซ้ำว่ะ เขาไม่น่าติดไอวอลแล้วแหละ จังหวะนี้ เฮ้ย เอาดี เห็นไหม เกมสุดท้าย คิวสุดท้าย พี่ก็อยากให้แอดแบมโชว์ฝีมือบ้าง เพราะว่าแบบ พี่ก็เล่นโหดมาตลอดอยู่แล้วไง น้องๆคงจะเข้าใจ เป็นไงล่ะ เมื่อพี่ใช้ พลังพิเศษของพี่เมื่อมันมาอยู่ในเกม โคตรโหด อ๋อ เมื่อกี้ก็เป็นแรงแกนนะ น้องๆก็ไม่ต้องสงสัยนะ เห็นไหม เอ็ม วี พี ก็จะเป็นใคร ก็เป็นพี่ไงเล่าเออ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวหมัดอ่าไซตามะนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิหมัดเอฟเฟกต์ของพี่เองความสามารถพิเศษของพี่เองนะก็เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะเพราะว่าแบบพี่ไม่อยากมาโชว์โหดโชว์ตึงอะไรมากมายนะวันนี้ก็มาสั้นๆละกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณไอ้เปิมหรือว่าเอ็กเปิมของเรามากๆนะครับที่แบบ หาให้พี่นะครับได้ยืมรหัสนะครับมาเล่นนะครับก็ปกติพี่ก็มีแล้วนะหมัดไฟแต่พี่ก็ไม่อยากจะโชว์นะเพราะว่าแบบ พี่ไม่มีเอ้ย ยังไงของกูวะโอเคก็ใครที่อยากติดตามเอ็กเปิมนะแต่พี่ขึ้น ช่องให้ปั๊บเออนี่ก็ไปติดตามกันได้นะครับคนนี้ก็ใส่ไฮไลท์เวอร์เหมือนกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
I am myself, myself.
That's it right there, Trudy.
Yeah, what about the sticks, flex, all the money stick, flex, uh, uh. If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on a full bottle. I said what I said, cause I keep my word. And I don't care about no politics, fuck what you heard. Cause at the end, I got myself right back to